สวัสดีครับพี่น้องชาวหนังสุขุมสุขนะครับวันนี้กลับมาพบกับกลับมา พบพ่อกับผมอีกครับเช่นเคยนะครับ โกอาร์เทพบอลครับกลับมาพบกับโกอาร์เทพบอลนะครับเป็นการคุยก่อนเตะเราเป็นการคุยก่อนเตะนะครับของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคืนนี้ครับคืนวันพุธที่3กุมภาพันธ์ครับ2564ครับ <coughs> วันนี้คุยก่อนเตะครับโกอาร์ที่เลือกเป็น โกอาร์ที่เลือกคุยก่อนเตะระหว่างคู่เลสเตอร์ซิตี้กับฟูแล่มนะครับมื้อนี้เป็นการเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เลสเตอร์นะครับฟูแล่มจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ครับ ซึ่งคู่นี้สิแข่งกันเวลาตีหนึ่งครับ ซึ่งคู่นี้สิแข่งกันเวลาตีหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับ เลสเตอร์ราคาเปิดมาต่อเลยครับราคาต่อมาครับสำหรับทางเลสเตอร์นะครับ ไปเบิ่งทางด้านตารางคะแนนครับอันดับตารางคะแนนของสองของทีมนะครับก่อนที่ผมบอกกันในคืนนี้ครับ อันดับตารางคะแนนนะครับเลสเตอร์อยู่อันดับ4ครับ
ค่ะค่ะคุณปานาใช่ไหมคะ
ซึ่ง เลสเตอร์อยู่อันดับ4ครับ
ค่ะเดี๋ยวลง
แข่งมาแล้ว21นัดครับชนะ12เสมอ3แพ้6ครับมี39คะแนนครับส่วนทางด้านฟูแล่มครับอยู่บนตารางครับอยู่อันดับที่18ครับฟูแล่มแข่งมาแล้ว20แข่งมาแล้ว20นัดครับ ชนะ2เสมอ8แพ้10ครับมี14คะแนนนั่นเองนะครับ ไปเบิ่งฟอร์มครับฟอร์มของทางเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดครับว่า ฟอร์มของทางเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดครับไปเสมอกับเวสต์บอมครับสูงไปเยือนเวสต์บอมครับเสมอกับเวสต์บอม2-2ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับ แมตช์ก่อนแมตช์ล่าสุดของทางด้านทีมเยือนครับ เปิดบ้านแพ้กับลีดครับ3-1ครับ1-3ครับเปิดบ้านแพ้ลีด1-3ครับ ไป <coughs> ความน่าจะเป็นครับความน่าจะเป็น ในความน่าจะเป็นก่อนแข่งในคืนนี้ครับผลงานของทีมน้องใหม่ครับยังผู้เล่นออกมาเก็บแต้มได้มาตลอดทั้ง2เกมครับแต่เกมเดียวก็ยังชนะยากครับมีเสมออยู่2เกมครับ มีเสมออยู่2เกมเหมือนกันครับฟังทั้งด้านทีมเยือนนะครับ เลสเตอร์ซิตี้ เลสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับว่าฟอร์มเริ่มเอาแนวนอนบ่ได้ครับ2เกมหลังทำให้แค่ได้แค่เสมอครับล่าสุดแพ้คาบ้านครับทั้งที่ ทีมเยือนเป็นทีมน้องใหม่ครับ เป็นทีมเยือนยังทีมน้องใหม่ยังลีดยูไนเต็ดครับและใน2เกมหลัง ที่เก็บมาได้และใน2เกมหลังเก็บมาได้แค่แต้มเดียวครับทำให้โอกาสเบียดลุ้นแชมป์ครับอยากไป นี่หน่อยครับ ทำให้โอกาสลุ้นแชมป์ครับมีหน่อยแต่2เกมหลังครับยังคาดหวังสกอร์ได้ครับยิงต่อเนื่องทั้ง2เกมครับ เกมเยือนทำผลงานได้ดีครับมองว่าเจ้าถิ่น บ่ได้แข็งแกร่งครับมองว่าเจ้าทีมบ่ได้แข็งแกร่งสำหรับเลสเตอร์ในเกมนี้ครับทีมเยือนกองหน้า ยังเลสเตอร์ครับพร้อมลาตาคายครับมีโอกาสขึ้นฟอร์มเก่งครับบุกไปเก็บ3แต้มได้แน่นอนครับ ฟันที่เด็ดโกฟันธงครับมือนี้ครับที่เด็ดโกฟันธงให้ครับทางเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์ บุกปัดขึ้นฟอร์มแน่นอนครับ โกอานครับ ฟันธงให้เลสเตอร์ เก็บแต้มเก็บ3แต้มได้แน่นอนครับสำหรับเกมเยือนในคืนนี้ครับราคาเปิดมาที่เลสเตอร์ต่อนะครับราคาที่เปิดมาที่เลสเตอร์ต่อครับ 0.5 ครับสามารถ ต่อได้ครับพี่น้องต่อได้ครับสำหรับเกมนี้ของเลสเตอร์ครับต่อได้ครับ โมอะไรยังครับสำหรับมื้อนี้ครับโกอาจะมีคลิปเด็ดๆมาคุยก่อนเตะ ของศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้ครับ ฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ครับ มออะไรครับกับมีแค่นี้นะครับ ฝากติดตามครับฝากติดตามคลิปหน้าครับคุยก่อนเตะกับโกอาเทปบอลนะครับ พี่น้องสุขุสุคนครับข้อลูกหนังสุขุทุกคนบุคคลพลาดนะครับฝากติดตามโกอาเทปบอลครับในคลิปหน้าครับคลิปต่อไปผมจะมาคุยก่อนเตะของทุกๆผู้ต่อไปครับสำหรับเกมนี้สวัสดีครับ